เมื่อราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นย่อมส่งผลกระทบกับผู้ที่หาเช้ากินค่ำอย่างพ่อค้าและแม่ค้า ซึ่งยังมีความจำเป็นต้องใช้สินค้าเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจำยอมต้องแบกรับภาระราคาสินค้าที่สูง เพื่อแลกกับรายได้มาจุนเจือครอบครัว
ก็ได้นิดหน่อยค่ะ ถ้าขึ้นเยอะก็ขายไม่ได้
แล้วตอนนี้พี่ขึ้นหรือยังคะ
ก็ขึ้นค่ะ ก็ปรับขึ้นนิดหน่อย อย่างเป็ดตัวสามร้อยก็เพิ่มเป็นสามร้อยยี่สิบแต่ลูกค้าบางคนก็เข้าใจ อ่า โดยมากก็เข้าใจแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ซื้อๆกันไปอ่ะ ก็ขายได้อยู่ แต่มันก็ลำบาก มีคนฝากเป็นร้อยแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น เขาก็ทำได้อยู่แต่ข้างในนั่นแหละ ข้างนอกเขาไม่เข้าใจหรอก อืม
อ่าเรามีความเดือดร้อนนะครับข้าวของแพงนะครับตอนนี้นะครับเราค้าขายเนี่ยกำไรน้อยนะครับแทบจะไม่มีกำไรเลยถึงแม้ว่าขอขายของหมดแต่ก็กำไรน้อยคือว่าเรามาแบ่งปันผลประโยชน์กันแล้วเนี่ยมันแทบจะอยู่ไม่ได้นะครับทุกวันนี้อ่าปกติแล้วเนี่ยคนจะมาซื้อของผมร้านผมเนี่ยเยอะมากเลยแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าผู้คนไม่ค่อยมีซื้อของกันทั้งๆที่ครับทั้งๆที่ขายราคาเดิมทุกอย่างนะครับตักก็ตักเหมือนเดิมรสชาติก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมอยากจะฝากรัฐบาลนะครับตามความเป็นจริงแล้วนะครับก็ขอให้ดูแลส่วนนี้หน่อยนะครับออย่างเช่นน้ำมันขาดเนี่ยก็เข้าเข้ามาดูแลหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เข้ามาดูแลด้วยความจริงใจนะครับผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแก้ไขได้นะครับถ้าจะทำกันจริงๆนะครับ
ทุกอย่างอะ เพราะว่าของพี่อย่างแก๊สมันขึ้น ขึ้นเกือบทุกอย่างอะ ที่เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบ คือมันไม่ตรงกับ ก็ส่วนประกอบไง ก็ขึ้นทุกอย่าง ต้นทุนไง ต้นทุนสูงขึ้น แต่ว่าเราขึ้นราคาลูกค้าไม่ได้ เพราะถ้าขึ้นเราก็ขายไม่ได้ มันก็เลยตกหนักอยู่กับเรา กำไรน้อยลง ถามว่าขาดทุนไหม ก็คือไม่ถึงกับขาดทุน แต่กำไรน้อยลง แต่ค่าครองชีพเท่าเดิม หรือไม่ก็สูงขึ้น เราต้องทำมาหากินไง เราเปลี่ยนอาชีพไม่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพตอนนี้คือพี่อยู่แถวนี้ ถ้าเราเปลี่ยนอาชีพ อายุก็เยอะแล้ว ใช่ไหม ถ้าอายุน้อยๆใช่ ถ้าอายุน้อยๆเรายังมีโอกาสหา
ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ขึ้นราคา อย่างไข่ อย่างกะทิ อย่างน้ำตาล อย่างหนังยางที่มัดของ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ละ คือไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นราคาลูกค้าเพิ่มขึ้นจาก จาก จากเดิมมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปนิดหน่อย ก็ยังไม่ได้ คือ คือไม่ได้ขึ้นอีก แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าประจำก็จะเข้าใจ ถ้าเราขึ้นแบบนิด ๆ หน่อย ๆ บาท สอง บาท อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้กระเทือนมาก ลูก ลูกค้าก็ไม่รู้สึกอะไรมาก ก็อยากให้ควบคุมราคาสินค้าที่ เอ่อ ที่ต้องใช้แบบชีวิตประจำวัน นิดหนึ่ง เพราะว่ามันต้อง มัน มัน มันเป็นอะไรที่เรา อะไรอะ เป็นความ ความจำเป็นที่เราต้องใช้อะค่ะ แล้วก็อย่างแม่ค้า อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ของที่ใช้กับแม่ค้าเนี่ย คือจะขึ้นเยอะมากเลยเกือบทุกรายการเลย คือแม่ค้าก็บางคนเขาก็จะอยู่ไม่ได้ กำไรน้อยลงมาก อย่างเงี้ย เราก็ขึ้นราคาไม่ได้ ลูกค้าก็จะ คือมันพอแพงมากเขาก็รู้สึกแบบไม่อยากซื้อ ไม่อยากใช้จ่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่า เศรษฐกิจก็จะไม่ ไม่ดี คือการใช้เงินน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากรัฐบาลนิดหนึ่ง
พ่อค้าและแม่ค้าย่านตลาดห้วยขวางกังวลว่า หากราคาสินค้ายังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาจจะส่งผลถึงขั้นขาดทุน สิ่งที่ต้องการคือรัฐบาลต้องเข้ามาช่วยเหลือและดูแลเรื่องราคาสินค้าให้มากกว่านี้
แพงเราเดือดร้อนยังไงบ้างตอนนี้